สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราได้มาภูฏานอีกแล้วแหละ ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แปลกใหม่ไปจากครั้งก่อนๆก็คือว่าเราได้มาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งอยู่ในกรุงทิมพูที่เป็นเมืองหลวงนะคะ เป็นโรงแรมที่สวยมากนะคะ บรรยากาศดีมากๆ เพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้พักโรงแรมที่อยู่โรงแรมที่อยู่ในเมืองนะคะ ไม่ไม่ได้อยู่เมืองอยู่ออกมาข้างนอกนิดนึง แต่ก็ยังอยู่ในทิมพูนะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะ ดูแค่แบบประตูทางเข้าข้างหลังนี้นะคะ การทาสีนะคะ ภาพวาดอะไรต่างๆเนี่ยสวยงามมาก เดี๋ยวท่านผู้ชมดูบรรยากาศหน้าโรงแรมนะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเป็นที่จอดรถนะท่านผู้ชม ซึ่งที่จอดรถใหญ่มากนะคะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม มันคือเสียงแม่น้ำค่ะ นี่ค่ะแม่น้ำ นี่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ให้ดูตรงทางเข้าโรงแรม สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะเราก็เดินเข้าไปในโรงแรม ตรงนี้ก็เหมือนเป็นคอร์ทยาร์ด เป็นลานกว้างๆนะท่านผู้ชม อากาศดีมากนะคะในวันนี้ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณสิบ สิบห้าองศานะท่านผู้ชม เป็นเช้าของช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แต่ว่าไม่มีฝนนะ อากาศก็ดีนะ เราอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจจะตัดต่อแล้วก็ออกในเดือนไหน แต่ตอนนี้เราอยู่เดือนตุลาคมนะท่านผู้ชม เพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครที่ดูมาหลาย อี พี แล้วอยากจะมาเที่ยวภูฏานนะคะ ช่วงตุลาก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดี เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะคะ แม้กระทั่งกลางวันที่แดดออกแบบนี้มันไม่ร้อนเหมือนหน้าร้อนนะ เพียงแต่ว่าตอนเช้ากับตอนกลางคืนอาจจะเย็นสักนิดนึง แต่สำหรับคนไทยที่อยากจะเจออากาศเย็นๆบ้างเนี่ยจะชอบเลยนะคะ เพราะว่ามันหนึ่งกลางวันแดดไม่ร้อนนะคะ มีแดดแดดจัดแต่ไม่รู้สึกร้อน แล้วก็ฟ้าจะใสมากนะคะ ฟ้าใสแบบนั้นเลยท่านผู้ชม แบบที่เห็นเลยนะคะ อันนี้เป็นคอร์ทยาร์ดเป็นลานด้านหน้าของตัวโรงแรมนะท่านผู้ชมนะ เขาก็มีสิ่งปลูกสร้างมีปลูกต้นไผ่นะคะ แล้วมีอาคารตรงนั้นน่าจะเป็นอาคารสำหรับจัดเลี้ยง แล้วก็มีอาคารตรงนี้ที่อยู่ติดริมแม่น้ำนะ ก็น่าจะจัดงานเล็กๆอะไรได้นะคะ ติดแม่น้ำท่านผู้ชมเห็นแม่น้ำไหมอ่ะ ให้ดูแม่น้ำ ฟังเสียงแม่น้ำไปนะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นบ้านเรือนที่สร้างที่กำลังสร้างใหม่ก็มีนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยไม่มีอะไรตรงนี้นะ ตะกี้ถามพนักงานโรงแรมมา แล้วก็หลังจากนั้นสักไม่เกินสิบปีมานี้เนี่ยก็มีการซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านใหม่ๆจำนวนมาก สังเกตว่าสีหลังคายังใหม่อยู่เลย บางหลังก็ยังสร้างอยู่ไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ปัจจุบันเนี้ยเราคนภูฏานเรียกตรงนี้เป็นชื่อเล่นว่า Little Australia ทำไมพูดคำนี้ไม่ได้สักที Little Australia นะคะ ก็คือออสเตรเลียน้อย ออสเตรเลียจิ๋วนั่นเอง เพราะว่ามันเป็น ชุมชนที่สร้างขึ้นใหม่ โดยชาวภูฏานที่ไปพักอาศัย แล้วก็ไปอยู่ไปทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ส่งเงินมาที่บ้าน ที่บ้านก็รวบรวมเงินมา แล้วก็มาซื้อที่ซื้อทางอยู่แถวนี้กันเยอะหลายคนนะคะ ก็เลยกลายเป็นชุมชน Little Australia ไปนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ บรรยากาศดีด้วยอยู่ฝั่งนู้นนะ และอยู่ตรงนี้เนี่ยคือได้ยินเสียงแม่น้ำตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในตึกนี้นะ นี่คือทางเข้าล็อบบี้นะคะ แวบ เนี่ยค่ะล็อบบี้ มีปลูก มีวาดภาพไว้อย่างนี้ด้วยนะคะ ล็อบบี้ใช้สีส้มสีโทนนี้ที่ภูฏานก็ใช้กันเยอะนะคะ นี่ด้านในล็อบบี้ เออ ในล็อบบี้ก็มีร้านขายของเล็กๆนะ เป็นกิมมิคของโรงแรมในภูฏานนะท่านผู้ชม ต้องมีร้านขายของนิดนึง เพราะว่าบางทีไม่ได้อยู่ในเมือง แล้วบางทีไม่ได้อยู่ในเมืองนะ แล้วก็ลูกค้ามาก็ไม่รู้จะซื้อของที่ไหน บางคนแบบมาเที่ยวไม่ได้แวะเข้าไปร้านขายของ ดังนั้นก็ขายของได้นะคะ อันนี้เป็นรูปภาพประดับอยู่ในล็อบบี้นะท่านผู้ชม สังเกตภาพนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสื่อลามกอนาจารอะไรนะคะ แต่แบบที่นี่เขาก็นับถือศิวลึงเหมือนกัน เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปวัดบางที่หรือบางท้องถิ่นเนี่ย วาดไว้บนฝาผนังตามบ้านเลยนะคะ แต่อันนี้สิ่งที่มีความแปลกเนี่ยไม่ใช่ตัวศิวลึงนะคะ คือเสือค่ะ เสือตัวยาวมากนะคะ แทบจะเป็นมังกรอยู่แล้วนะคะ แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะ ความยิ่งใหญ่อะไรอย่างนั้นนะ นี่ล็อบบี้มีพื้นที่ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ล็อบบี้ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องอาหารกันแวบนึงนะ ห้องอาหารอยู่ชั้นบนของล็อบบี้นะ ห้องอาหารสวยมากนะ มันเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็มองเห็นวิวแม่น้ำนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูแต่จะไม่พูดอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ามีคนทานอาหารอยู่เกรงใจเขานะ นี่เริ่มได้ยินเสียงคนรับประทานอาหารกันแล้วนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูจากฝั่งนี้สิ เห็นไหม มันเป็นห้องอาหารเช้าที่แบบเป็นครึ่งวงกลมยื่นออกไป แล้วก็โต๊ะฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นวิวแม่น้ำทุกโต๊ะเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะบรรยากาศ เนี่ยค่ะ เพื่อไม่รบกวนเขานะเราดูตรงนี้ เห็นไหม เห็นบรรยากาศแบบนี้ มีแม่น้ำนะคะ ห้องอาหารสวยมาก บรรยากาศดีทีเดียว เดี๋ยวถ่ายให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ตกแต่งด้านบนก็สวยนะคะ เป็นครึ่งวงกลม อากาศดีๆเนี่ยนั่งรับประทานอาหารนี่สนุกมาก บรรยากาศดี อาหารอร่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใจนิดนึง ตรงคำว่าอาหารอร่อยเนี่ย คำว่าอาหารอร่อยนี้เรา เราไม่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 ยืนยันนะคะ ก็ต้องมาชิมเองเพราะว่า เช้าวันนี้เนี่ยอาหารรู้สึกว่า ก็เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาเป็นอินเดียนะคะ อาหารก็จะหนักไปทางอินเดียเยอะนะคะ ซึ่ง หมายความว่าไม่มี ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ เป็น vegetarian เป็นผักทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแป้งประเภทต่างๆ ที่ คนอินเดียชอบเพราะลูกค้าส่วนใหญ่คงจะเป็นอินเดียนะท่านผู้ชม เพราะอาหารเนี่ยเราคิดว่ายังไม่ถูกปากคนไทยเท่าไหร่ไม่มีข้าวด้วยนะคะ แต่ตะกี้ถามเชฟแล้วเชฟก็บอกว่าอาหารก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศข้างนอก เนี่ยค่ะ ห้องอาหารตะกี้ที่เราพาขึ้นไปดูข้างบน เห็นไหมคะ มีห้องอาหารโค้งแล้วด้านล่างนี้เป็นนี้ค่ะ เป็นบาร์กลางคืนสำหรับคนที่อยากจะมานั่งดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้แตกต่างจากบังกลาเทศนะท่านผู้ชม เห็นไหมข้างใน แตกต่างจากบังกลาเทศตรงที่บังกลาเทศเป็นประเทศมุสลิมนะ เพราะงั้นเขาก็จะไม่มีเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ แต่ประเทศพุทธอย่างภูฏานเนี่ยก็จะมีบาร์ที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยก็สามารถมาดื่มได้แต่แน่นอนในโรงแรมแบบนี้ ก็ราคาก็จะสูงนะ เผื่อท่านผู้ชมอยากดื่มจริงๆก็จัดได้นะคะ อันนี้ให้ดูว่าโรงแรมติดแม่น้ำสวยมากนะคะ เสียงแม่น้ำแบบว่า พัดแบบว่าลมพัดแบบโอ้โห ได้ยินเสียงแม่น้ำแบบดีมาก แล้วท่านผู้ชมดูวิวทางนู้น เห็นไหม วิวที่มีทางเดิน แล้วก็มีต้นหลิวตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ โรงแรมมีอายุ ยิงยังดูใหม่นะสำหรับอายุเขาบอกมีอายุ สิบหก ปีนะท่านผู้ชม สิบหก ปีสร้างมาแล้ว สิบหก ปี เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ แล้วก็คงมาซื้อแล้วก็สร้างโรงแรมชื่อว่าเทอร์มาลิงกาอ้าว <laughs> คุยมาตั้งนานลืมบอกชื่อโรงแรมนะ โรงแรมชื่อว่าเทอร์มาลิงกานะคะ เทอร์มาแปลว่า สมบัติทรัพย์สมบัติลิงกาแปลว่าวังนะ ก็แบบกับทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สินของวังอะไรอย่างเงี้ยของราชวงศ์อะไรประมาณนี้นะคะ คำแปลแล้วตะกี้น้องคนที่เป็น พนักงานเขาบอกว่า อาจจะชื่อนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเจ้าของเนี่ยก็เป็นสมาชิกพระราชวงศ์ภูฏานนะท่านผู้ชมนะ ก็เลยเป็นชื่อเป็นที่มาของชื่อนี้นะคะ อ่ะงงแล้วเนี่ยอ่ะนั้นอาคารล็อบบี้นะอาคารหลักตะกี้เราเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นตึกแบบนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ยาวๆไปจนถึงด้านในเดี๋ยวจะพยายามพาเดินไปนะ ตรงนี้คือเป็นตึกที่พักทั้งหมดเลยนะคะ ที่บอกตะกี้ว่ามีทั้งหมด สามสิบสาม ห้องนะ แล้วก็มีห้องประเภทต่างๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ บรรยากาศดีมากนะเท่าแต่บรรยากาศนะผู้ชมนะ เพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ อยู่แยกออกมานอกเมืองนิดนึงนั่ง นั่งรถออกมาจาก กรุงทิมพูเอานับจากตรงไหนดีจากหอนาฬิกาแล้วกันก็ประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ใกล้มากนะ แต่ถ้าเกิดท่านมาพักตรงนี้ท่านก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศที่เงียบสงบ ค่อนข้างมากแล้วก็ได้ยิน เสียงแม่น้ำนะกลางคืนตอนนอนก็ยังได้ยินเลยนะแต่ก็ทำให้หลับสบายดีนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ เดินลอดต้นหลิวเข้าไป โห บรรยากาศดีมาก โรงแรมใน เออ อันนี้ตอนแรกนึกว่าลูกลิ้นจี่นะผู้ชมมันดูคล้ายมากแต่พอดูไปใกล้ๆนะผู้ชมดูสิ มันไม่ใช่นะคะ แต่คนท้องถิ่นบอกว่ารับประทานได้นะแต่มันก็ไม่ได้อร่อยมากแต่ว่าไม่ใช่ลิ้นจี่นะผู้ชมนะ อย่าไปเผลอรับประทานแล้วกันเนาะไม่รู้ว่ามันจะ เป็นยังไงหรือเปล่านะแต่ว่าดกมากตอนนี้กำลังออกลูกอะ แดงแบบทั้งต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินต่อไป บรรยากาศริมน้ำนะคะ ทุกที่แถวแถวริมแม่น้ำเนี่ย ทุกช่วงเขาก็จะมีชุดเก้าอี้นะคะให้นั่งอย่างเงี้ยค่ะ อย่างใต้ต้นหลิวต้นนี้ก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะเป็นเก้าอี้ไม้เนี่ยท่านผู้ชมดูสิ เนี่ยนั่งเงี้ย แล้วก็ ดูวิวไป ฟังเสียงแม่น้ำไปนะคะ ว่าบรรยากาศมันจะดีขนาดไหนนะ ยอมรับเลยเรื่องสถานที่ตั้งและบรรยากาศนะเยี่ยมที่สุดเลยนะคะ อ่ะให้ดูแบบแม่น้ำใกล้ๆท่านผู้ชมดูสิ ตอนนี้เป็นช่วงกำลังจะเข้าหน้าหนาวนะน้ำก็เริ่มใสขึ้นนะ มีบาง episode ที่เราพาท่านผู้ชมไปแล้วก็น้ำจะเป็นสีส้มๆเหมือนชานมนะคะตอนนั้นก็คืออาจจะเป็นช่วงฤดูฝนนะเวลาฝนตกมันจะชะดินออกมาทำให้น้ำไม่ใสนะแต่ตอนนี้พอไม่มีฝนแล้วพอใกล้หน้าหนาวเนี่ยน้ำเริ่มใสแล้วนะคะ หิมะก็ละลายลงมาแล้วก็น้ำเป็นสีแบบออกจะเขียวๆใสๆขึ้นนะคะเดี๋ยวจะใสกว่านี้อีกในหน้าหน้าหนาวนะท่านผู้ชมนะ โอ้ดูมุมนี้ มุมนี้ บรรยากาศ ได้ยินเสียงน้ำ เสียงแมลงจิ้งหรีดนะคะหรือจักจั่นก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็แบบ สูดอากาศเนี่ยหายใจลึกๆนะท่านผู้ชม สุดยอด เดี๋ยวจะพยายามพาเดินไปให้ถึงด้านใน ข้างหลังตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะ เพื่อจะไปดูว่ามันมีอะไรอีกบ้างนะคะ โอ้บรรยากาศดีจริง ตอนนี้ประมาณสัก สักเกือบเกือบสิบโมงนะช่วงสายๆนะท่านผู้ชมนะ อากาศไม่ร้อนแม้จะมีแดดนะคะยังเย็นสบายแต่ถ้าคนไทยไม่ชินก็ เนี่ยค่ะ ก็สวมเสื้อกันหนาวผ้าพันคออะไรกันไปตามระเบียบนะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดแดดเปรี้ยงจริงๆช่วงกลางวันอาจจะมีถอดออกบ้างนะ แต่สำหรับคนไทยไม่ได้ภูฏานนะจริงๆแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน หน้าไหนก็ตามนะผู้ชมนะให้เตรียมเสื้อกันหนาวเสื้อที่ให้ความอบอุ่นเผื่อมาเลยนะคะเพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงง่ายแล้วก็บางทีเราไม่ชินอ่ะเดี๋ยวจะไม่สบายได้แม้ว่าในกระทั่งหน้าร้อนนะ บางทีหน้าร้อนฝนตกหรือตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยอุณหภูมิมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยบางทีร่างกายปรับไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นตึก น่าจะเป็นตึกที่พักอีกตึกหนึ่งนะคะ อุซังโปลา Oh, I like your broom. ท่านผู้ชมดูสิ่งนี้สิ This is from the bamboo. ท่านผู้ชมดูไม้ไม้กวาดของน้องเขาดิ เขากวาดด้วยนี้เออ น่ารักดี Thank you. กวาดใบไม้ด้วยด้วยน่าจะเป็นไอ้กิ่งไผ่เล็กข้างหน้าตะกี้อะค่ะ ที่เราผ่านมา น่าจะตัดมาแล้วก็มาทำเป็นไม้กวาดนะคะ ขนาดไม้กวาดยังไม่ใช้ไม้กวาดที่แบบประดิษฐ์ขึ้นเลยอะ ยังใช้แบบธรรมชาติเลยอะ โห สุดยอด ถ้าคนที่ไม่ติดแบบพวก แสงสี หรือแบบความเจริญในเมืองมากเนี่ย มาเพื่อมาใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่แนะนำนะท่านผู้ชมนะ โรงแรมเทอร์มาลิงกานะ โหวิวสวยมากท่านผู้ชมดูดิ สวยจริงๆ อ่ะใกล้ถึงสุดแล้วเดี๋ยวเดินมาให้สุดแล้วกันนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ โอ้ท่านผู้ชมดูมุมนี้ดิ ตรงนั้นแม่น้ำแบบโค้งพอดี โค้งสุดท้ายก่อนแม่น้ำจะเลี้ยวไปทางทางขวานะคะ สวยมาก สวยจริง อ๋อ ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมทะลุหน้าต่างไป มันคือห้องออกกำลังกาย เป็นฟิตเนสนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีลู่วิ่งอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ในขณะที่ออกกำลังกายอยู่ตรงนี้ ก็สามารถมองเห็นวิวตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิวโล่งๆ มีแม่น้ำแล้วก็มีภูเขาอยู่ไกลๆตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรอีกนะคะ โอ้โห เนี่ย เนี่ยค่ะ มากันสองคนนะคะ ชวนกันมานั่งแล้วก็เอาผ้าห่มบางๆสักผืนนะมาห่มมาห่มนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟนั่งทานอะไรง่ายๆ ไม่ต้องพูดอะไรกันเลยนั่งกันดูแม่น้ำไปเฉยๆเนี่ยท่านผู้ชมนะ นี่มันยุโรปชัดๆเลยนะ เราก็ชอบพูดยุโรปยุโรปแล้วทำให้คนโอเคโอ้ยุโรปมันดีอย่างนี้ก็ก็ดีพอสมควรแต่ว่ามันยังมีประเทศในเอเชียที่บรรยากาศดีอย่างเงี้ยซึ่งมลพิษน้อยกว่ายุโรปด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านผู้ชมมันอยู่ใกล้เรามากนะ แล้วเราก็ควรจะมานะคะ อุซังโบลา ค่ะ น่าจะสุดแล้วมั้งตรงนี้นะคะ คิดว่า น่าจะเป็นสุดทางของโรงแรมแล้ว ถือว่าพื้นที่ของโรงแรมก็กว้างใหญ่พอสมควรนะท่านผู้ชมนะ นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ ที่สระว่ายน้ำ แล้วก็ขอหลบแดดด้วยในเวลาเดียวกัน <laughs> โห เห็นไหมคะ ตรงนี้มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางสระน้ำไม่ใช่สระว่ายน้ำพูดผิด แล้วก็มีปลาอยู่ด้วยนะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ น้ำไม่ได้ใสมาก น่าจะไม่ได้ออกก็มีตรงนั้นที่น้ำระบายออกได้นะคะ แต่ก็ไม่น้ำก็ยังไม่ใสมากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้อาคารที่เห็นอยู่ตรงตรงสุดทางของของโรงแรม อันนี้คือเป็นห้องอาหารอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่เป็นห้องอาหารท้องถิ่น อาหารพื้นถิ่นของภูฏานเลย ถ้าเกิดอยากรับประทานก็ตรงนี้คือห้องอาหารตรงนั้นนะคะ ห้องอาหารที่เป็นครึ่งวงกลมตะกี้ที่ล็อบบี้เนี่ยเป็นห้องอาหารเช้า แล้วก็อาหารกลางวันอาหารเย็นด้วยแหละ แต่เป็นอาหารทั่วไปนะ อาจจะแบบ intercontinental อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เป็นอาหารภูฏานจ๋ามาก แต่ตรงนี้คืออาหารภูฏานเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็โรงแรมในภูฏานเนี่ยหลายที่ที่เขามีพื้นที่เนี่ยเขาก็จะปลูกผักอะไรของตัวเองนะท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมดูเห็นไหมเหมือนเขามีปลูกผักสวนครัวของตัวเองอะ่ะเห็นไหมคะอันนี้ไม่รู้ปลูกอะไรฟักทองหรืออะไรสักอย่างเป็นไม้เลื้อยนะท่านผู้ชมนะนั่นเหมือนข้าวโพดนะคะก็ปลูกบางส่วนด้วยเหมือนกันนะท่านผู้ชมเห็นตรงนู้นไหมไกลๆตรงนู้นเดี๋ยวซูมไปให้เท่าที่ซูมได้เห็นไหมคะที่เป็นแบบกระดานสีๆแล้วมีธงอะไรปักอยู่นั่นนะคะจะเห็นว่ามีเป้ากลมๆอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นสำหรับแขกที่อยากจะเล่นกีฬาปาเป้านะคะออกกำลังกายหรือว่ายิงธนูซึ่งยิงธนูเนี่ยก็เป็นกีฬาประจำชาติของภูฏานนะก็น่าจะมาเล่นตรงนี้ได้เพราะว่าด้านหลังไม่มีคนไม่มีถนนไม่มีบ้านนะปาไปก็คงไม่โดนใครนอกจากต้นไม้นะเขาจะไม่ทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะคะโอ้เนี่ยค่ะมุมนี้มุมนี้ตรงนู้นระหว่างตึกท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไอ้ Little Australia ชัดมากนะคะแล้วก็เห็นว่าภูเขานี่เราอยู่ในเมืองหลวงกรุงทิมพูนะภูเขาที่ล้อมรอบกรุงทิมพูอยู่เนี่ยมันก็สูงเหมือนกันนะผู้ชมนะสูงปานนั้นเลยนะคะบรรยากาศดีมากฟินนะคะอ่ะก็เล่าให้ฟังแล้วกันนะแล้วก็พาชมโรงแรมหลายคนว่าทำไมดูแต่โรงแรมเพราะว่าก็ไม่ได้มีเวลาว่างอย่างอื่นแล้วนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่เวลาว่างที่มีก็แบบตอนที่อยู่ที่โรงแรมนะช่วงสั้นๆพามาดูอย่างน้อยอ่ะท่านผู้ชมก็รู้แล้วว่าโรงแรมที่ภูฏานเนี่ยมีหลายแห่งมีแบบไหนบ้างยังไงบ้างนะเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะคะตรงนี้เหรอโรงแรมนี้เหรอราคาห้องเดี่ยวธรรมดาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะน่าจะประมาณสัก สามพัน หรืออะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมลองเปิดดูในเว็บได้นะคะ สวยเลยนะคะ แต่สุดท้ายอ่ะมันก็ ความเห็นส่วนตัวนะคิดว่าเราไม่ได้อยู่เวลาเรามาเที่ยวภูฏานสำหรับคนที่มาเที่ยวนะมาทำงานก็อีกเรื่องนึงสำหรับคนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่เราไม่ได้อยู่โรงแรมตลอดทั้งวันเพราะมาเที่ยวภูฏานเนี้ยเขาคิดค่าเหยียบแผ่นดินเป็นรายวันมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงใช่ไหมคะ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็จะไม่อยู่โรงแรมกันส่วนใหญ่ก็ออกไปตั้งแต่เช้ากลับมาทีก็มืดออกไปเช้ากลับมามืดเพราะเนี่ยการที่มีโรงแรมที่สวยก็ดีแต่ถ้าเราไม่ได้ เดิน ดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้มันก็อาจจะไม่คุ้มค่ามากนะคะเพราะว่าทัวร์ส่วนใหญ่เนี้ยมันต้องออกไปข้างนอกมันก็ใช้เวลาเยอะมันก็อาจจะไม่ได้มาเดินเล่นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ อีกอย่างนึงคือว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชม มาถึงโรงแรมแล้วเอออยากกินอะไรง่ายๆไม่อยากกินอาหารโรงแรมอยากจะกินแบบแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายของทอดก๋วยเตี๋ยวมาม่าอะไรเนี่ยแถวนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะมันมีแค่โรงแรมไม่ได้อยู่ติดห้างอยู่ติดเมืองอะไรเลยนะคะ กับเปรียบเทียบกับการพักโรงแรมในเมืองเนี่ย โรงแรมในเมืองเนี่ยอย่างเช่นแถวหอนาฬิกาเนี่ย ร้านอาหารอะไรก็ยังเปิดอยู่แม้ท่านผู้ชมกลับมาถึงโรงแรมแบบ ทุ่มสองทุ่มนะคะก็ยังไปหาอะไรกินได้ซื้อน้ำอัดลมซื้อน้ำผลไม้ในซูเปอร์หรือว่าซื้อขนมขบเคี้ยวทานเล่นนะ ก็จะยังมีเปิดอยู่นะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนั้นก็คือ ข้อแตกต่างนะคะก็ลองเลือกดูว่าเป็นแบบไหนนะ แต่อันนี้ บรรยากาศดีจริงๆนะคะสำหรับคนที่มาภูฏาน แล้วยอมเสียค่าธรรมเนียมค่าเหยียบแผ่นดินวันละร้อยเหรียญนะคะแล้วก็ไม่อยากจะออกไปไหนนะอยากจะอยู่โรงแรมสงบสงบนั่งอ่านหนังสือ ตรงเก้าอี้ตรงนั้นนะคะอ่านไปหลับไปตื่นมาแล้วก็อ่านหนังสือใหม่อีกเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่คิดว่า ต้องออกไปเที่ยวไหนเนี่ยแล้วก็ไม่เสียดายเงิน ค่าเหยียบแผ่นดินวันละร้อยเหรียญก็สามารถทำได้นะคะบอกเลยว่าอันนี้ที่นี่โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างเหมาะสมนะ แต่ถ้าเกิดจะมาทำกิจกรรมแค่อ่านหนังสือชิลจริงๆไม่ต้องทำอะไรเยอะเนี่ย โรงแรมลักษณะรีสอร์ทแบบนี้มีอีกหลายแห่งนะคะ ในในภูฏานทั้งที่เมืองหลวง thimphu แล้วก็เมืองอื่นๆนะมีเยอะเลยหาได้นะคะ ก็ บรรยากาศดีๆสวยๆนะ ในเช้าวันหนึ่ง ที่มีโอกาสได้มาภูฏานอีกนะคะ ในช่วงที่ถือว่าอากาศดีที่สุดช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่นะคะก็ลาท่านผู้ชมไปกับบรรยากาศสวยๆนะคะ ของโรงแรม เทอร์มาลิงกา ที่อยู่ติด แม่น้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไว้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้เดินแป๊บเดียวก็เหงื่อออกแล้วค่ะ ตะกี้บอกไม่ร้อนก็เริ่มร้อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ